อย
อัญชันเคเบิลลูกภูเก็ตครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เรา
ร้อยยี่สิบสาม
เป็นไงมาเมื่อกี้ชั่งครั้งแรก
ก็มาร้อยยี่สิบสาม
มามาสบายๆเลย ได้คุมไหมน้ำหนักนี้
ไม่ได้ครับ
ปปปกติเราชกเท่าไหร่ครับ
อ่าร้อยสิบเจ็ดครับ
อ่า วันนี้ปล่อยมาเลยเนาะเจอใครครับพรุ่งนี้
อ่าศิลปะไทยครับ
อ่าเคยเจอกับพี่เขาไหม
ไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มพี่เขามายังเป็นไงพี่เขามีอะไรบ้าง
ก็เตะขาต่อยหมัดครับ
อ่า ก็ดูแล้ววางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ก็ต่อยตามสไตล์ครับ
ตามสไตล์เราเลย ล่าสุดชกไว้ที่
ชกไว้ที่เนี่ย
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนเหนือเพชร
ชนะใครมานะ
เหนือเหนือไอเหนือเพชรพูดประยาชื่อหนัง
อ่า วันนั้นชนะยังไง
ชนะคะแนน
ก็คืออาศัย
เตะท้าย
เตะซ้ายเข่ายาวๆเนาะ
ครับ
แล้วคิดว่าพรุ่งนี้จะต้านความเก๋าพี่เขาไหวไหม
ไหวครับ
ไหวนะ ได้กลับมาชกกี่ไฟต์แล้วรอบนี้
ไฟนี้ไฟที่สาม
ไฟต์ที่สามคิดว่าร่างกายกลับมา
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แล้วตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ไหนนะ
อ่าฐานทัพเรือสงขลา
ฐานทัพเรือสงขลานะคู่ซ้อมมีเยอะไหม
ก็มีพวกพี่ๆในค่ายเยอะ
ครับผมอ่ะเราอายุอะไรแล้ว
ปีนี้ยี่สิบเอ็ด
คนจังหวัดอะไร
จังหวัดกระบี่
ปล่อยปล่อยกิโลนะ
ก็ประมาณห้าสิบหกครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มาเข่าครับ
ตาซ้ายหรือขวา
ซ้าย
สูงร้อย
ร้อยแปดสิบ
ชกมวยทั้งหมดประมาณ
ประมาณหกสิบได้
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ก็ฝากเชียร์อัญชันเคเบิลลูกภูเก็ตด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับนะครับพี่ครับ
สวัสดีครับผมศิลปะไทยสากุลตนะครับ
วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับพี่
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่นะเป็นไงมาชั่งครั้งแรก
ก็ต่อยร้อยยี่สิบสาม
ครับ ก็มาเกินไปหนึ่งปอนด์
ปอนด์หนึ่งปอนด์
แต่ก็สบายๆ
สบายสบาย
คุมมากิโลครับน้ำหนักนี้
คุมประมาณสักสองสามโล
ครับ ตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ไหนครับพี่
ตอนอยู่ที่ชัยภูมิครับ
อ่า ก็ประกาศไปซ้อมที่นู่นนะว่าผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ก็น้องๆในค่ายครับ
เก็บตัวมากี่วันพี่ไฟต์นี้
ก็เดือนกว่า
พวกนี้ต้องเจอกับใครครับ
เจอกับอัญชัน
อ่า ก็สูงยาวปี๊ดเลยเคยเจอน้องเขาไหม
แม่ไทยครับผม ไม่เคยครับไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายังล่าสุดเขาเป็นไง
ดูครับดู ก็เก่งครับน้องเขาเก่งอยู่ใช่
ใช้ได้เลยวางเกมวางแผนไงดีพี่เจอสูงแบบนี้
ก็เตะขาต่อยหมัดไปเรื่อยๆครับ
อ่าก็อาศัยลูกเก๋าเรา
ตัวเก่า
ล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับพี่
ชกที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
วันนั้นชนะคะแนน
ใครนะ
ชนะอะไรนะไอ
ชนะคะแนนหรือน็อก
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมา
ครับผม
เออล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่พี่
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้านะ เออ ก็ชนะเจ้ารักดินแดงมา
รักดินแดงใช่
คือน้องเขายุบคือเสร็จเราเลย
ครับผม
เออ คิดว่าพรุ่งนี้ห้ายกไหวไหม
ก็ไหวครับผม
อายุอะไรแล้วพี่
สี่สิบเอ็ดครับ
คนจังหวัดอะไรครับไปปล่อยกิโลครับพี่
ชัยภูมิครับผม ไปไปก็ประมาณห้าสิบเก้าโล
พื้นเพเป็นมวยอะไรครับ
เป็นมวยบู
อ่าถัดซ้ายหรือขวา
ถนัดขวาครับ
สูงร้อยอะไร
ร้อยหกสิบห้า
ชกมวยมากี่ร้อยแล้วพี่
ก็ประมาณสักสองร้อยถึงสามร้อยครั้งได้
ฝากไปลองให้เชียร์พรุ่งนี้นะครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องทางบ้านช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม
ครับผมขอบคุณครับ